สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโครงการอ่านพระคัมภีร์ของอาจารย์ออสนะคะ ปีนี้ที่ได้ร่วมโครงการเป็นปีที่3นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือเราได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น เราได้เรียนรู้จากพระเจ้า เราได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้ามากขึ้นนะ ทุกครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละปี แม้เป็นพระคัมภีร์ตอนเดิมนะคะ แต่ละสิ่งที่เราได้เนี่ยเราได้อะไรที่ไม่เหมือนเดิม ข้าพเจ้ามีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในบางข้อในบางตอน ซึ่งทุกครั้งที่เราอ่านเนี่ยเราอาจจะอ่านเพียงแค่ได้รู้เนื้อหาได้รู้เรื่องราวนะคะ แต่ปีนี้พระเจ้าให้ข้าพเจ้ามีความเข้าใจในเนื้อหาบางตอนมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งสติปัญญาจริงๆนะคะ สติปัญญาเป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นหา เมื่อเราค้นหานะพระเจ้าจะเปิดเผยกับเรานะ พระเจ้าค่อยๆเปิดเผยให้กับเราเมื่อเรามีใจแสวงหาพระเจ้า นี่คือมิติใหม่ในสำหรับปีนี้นะที่ข้าพเจ้าเองนั้นเนี่ยได้อ่านพระคัมภีร์นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโครงการนี้ เป็นโครงการที่ดีนะที่อาจารย์ออสเองมีความตั้งใจอยากจะให้สมาชิกทุกคนเนี่ยได้รู้จักพระเจ้านะ ได้ใกล้ชิดพระเจ้า และมีชีวิตที่กระหายหาพระเจ้านะ อยากให้ทุกคนมาร่วมอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ก็สิ่งที่ได้ก็คือมีชีวิตที่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ ให้เราได้รู้ เรื่องพระคัมภีร์ให้เราได้เรียนรู้แล้วเราก็นำมาปฏิบัติ อยากจะ หนุนใจพี่น้องเนาะว่า ให้จัดสรรเวลาเนาะ สักชั่วโมงหนึ่งหรือสักครึ่งชั่วโมง ก็มาอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันก็ตั้งใจว่า ก็ จะอ่านต่อไป อ่านไปเรื่อยๆ อ่านให้จบให้เราก็มาอ่านพระคัมภีร์ร่วมกัน และเราก็จะจบไปด้วยกัน ก็ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม 8 เดือนที่เมืองเบโรอานะคะ แล้วก็ได้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยจบเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความอดทนมากนะคะ ที่สู้อ่านพระคัมภีร์จนจบได้นะคะ แล้วก็ถวายเกียรติพระเจ้ามากนะคะ ในการที่อ่านพระคัมภีร์ แบบมุ่งมั่นมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเอาชนะนะคะการเอาชนะเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากในการแบบอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมเราก็เอาชนะด้วยการจัดเวลานั่นเองการจัดเวลาของเราก็คือเราจะเริ่มอ่านก่อนนะคะก่อนจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราจะจัดเวลาแบบ1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงในการแบบอ่านหรือว่าเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าก่อนเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่ยอมหาเวลาว่างเพราะว่าถ้าหาเวลาว่างเนี่ยแน่นอนว่าต้องไม่มีแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหนุนใจพี่น้องทุกๆคนค่ะให้อ่านพระคัมภีร์นะคะจนจบแม้ว่าตอนนี้ยังไม่จบเนาะก็สิ้นปีเนี่ยเชื่อว่าจะจบแน่นอนนะคะสู้ๆค่ะ
สิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์ ในปีนี้ก็คือวินัยค่ะ เคยอ่านมาปีที่แล้ว ก็อ่านจบ แต่ก็ เหมือนกับยังไม่โอเค ไม่สมบูรณ์ ปีนี้ก็คิดว่าตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องอ่านทุกวัน แล้ววันละเท่าไหร่ ก่อนนอนนะคะก็คือถ้าวันไหนไม่ได้อ่าน ก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิด แล้วก็นอนไม่หลับเลย ก็เลย ขอบคุณพระเจ้านะที่เรามีวินัยมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็อยากจะ บอกกับคนที่ยังอ่านไม่จบนะคะ อาจจะเอาวิธีของยายไปใช้ก็ได้ คือตั้งต้นใหม่ เพราะที่ผ่านมาแล้วเนี่ยยายก็อ่านแบบบอกว่าจะอ่านทุกวันก็คือไม่อ่านทุกวัน แล้วก็เหมือนไปอ่านพวกนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะคือไม่มีวินัยเลย การที่มีวินัยให้กับตัวเองยายคิดว่า เราจะอ่านจบภายในกำหนดที่เราตั้งไว้ค่ะ
การอ่านพระคัมภีร์ ต้องมีเวลา ตั้งเวลาใช้เวลาในช่วงเวลาที่ ตื่นนอนมีระเบียบในการตั้งเวลาแล้วก็ต้องอ่านให้ได้5บทถึง จะเลิกอ่าน กว่า5บทก็ไม่เป็นไร บางครั้งที่อ่านแล้วไม่อยากเลิกอ่าน อ่านเลยไป ปล่อยให้ใจ อ่านพระคัมภีร์และมีความชื่นชมยินดีใน พระคำของพระเจ้า การอ่านพระคัมภีร์ผมอยากหนุนใจให้พี่น้อง ร่วมกันอ่านพระคัมภีร์เพราะบางสิ่งบางอย่างเรารู้แต่เราทำไม่ได้ แต่มีพระคัมภีร์คอยเตือนใจให้เรากลับใจอยู่เสมอ
ข้าพเจ้าอยากจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับโครงการอ่านพระคัมภีร์ให้จบภายใน1ปี แล้วปีนี้ก็เช่นเดียวกันกำหนดให้ อ่านจบ1เล่มภายใน8เดือนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายข้าพเจ้ามากนะครับข้าพเจ้าก็ได้รับการหนุนน้ำใจผ่านกลุ่มไลน์อาจารย์นิชกุลก็จะหนุนน้ำใจอยู่เสมอนะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆนะครับ แล้วก็พ่อๆแม่ๆเนี่ยครับ ก็จะส่ง ข้อคิดในการสรุป ในการอ่านในแต่ละวันนะครับทำให้เราได้รับการหนุนน้ำใจมากนะครับ แต่ละคนก็จะ แชร์ ว่าอ่านถึงไหนกันแล้วนะทำให้เราได้รับแรง กระตุ้น แล้วก็มีแรง บันดาลใจที่จะอ่าน ให้จบเช่นเดียวกันข้าพเจ้า ได้ข้อคิดจาก อิสราเอลที่เดินที่พระเจ้านำออกจากอียิปต์นะครับ หลายๆคนเนี่ย ก็จะล่วงหล่นไปตามทางใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วพระเจ้าก็ประทาน แผ่นดินพันธสัญญาให้กับประชากรของพระเจ้า เช่นเดียวกัน เราเป็นประชากรอิสราเอลในฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าก็จะประทาน ความสำเร็จให้กับเรา เหมือนเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราจะเห็นพระคุณพระเจ้า เห็น พระหัตถกิจของพระเจ้า เห็นกิจการของพระเจ้า พระพรที่ข้าพเจ้าได้รับคือการ ได้รับการหนุนน้ำใจ แล้วก็ได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น ให้เราได้ ศึกษา แล้วก็จดจ่อกับพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้น เชื่อว่าพี่น้องจะ มีส่วนร่วมแล้วก็จะเติบโตได้รู้จักกับพระเจ้า ผ่านโครงการที่คริสตจักรได้ จัดขึ้นนี้นะครับ ขอพระเจ้าเสริมด้วยแรงกำลัง และขอพระเจ้าให้เรามีหัวใจแห่งการรักพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโครงการดีๆ 8 เดือนที่เมืองเบโรอานะคะ เป็นโครงการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ ที่ทำให้สมาชิกเนี่ยได้เข้ามาศึกษาพระคำของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ส่วนตัวในสิ่งที่ได้จากโครงการนี้นะคะ ก็คือได้ชัยชนะต่อตัวเองนะคะ คือทำให้เราได้ตัดสินใจในการอ่านพระวจนะของพระเจ้า จนจบพร้อมๆกันกับพี่น้องที่อยู่ในเมืองเบโรอาเนาะสิ่งที่ทำให้เราได้รับชัยชนะก็คือสมาชิกที่เมืองเบโรอานะคะ ก็จะมีการหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะคะ หนุนใจในการให้เราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า การที่เรามีทีมเวิร์กนะคะ ในการที่เราอ่านตั้งเวลาในการอ่านนะคะทำให้เราเนี่ยได้อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าและจบไปด้วยกันนะคะ อยากจะฝากถึงพี่น้องหลายๆคนนะคะ ที่กำลัง ศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าอยู่ ที่กำลังเริ่มต้นในการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่น่าศึกษาน่าค้นหานะคะ มีทั้งเรื่องราวทั้งเป็นเรื่องราวทั้งประวัติศาสตร์นะคะทำให้เราเนี่ย ได้ใกล้ชิดพระเจ้าได้เข้าใจถึงพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเนาะก็อยากจะฝากท่านนะคะ ที่ท่านกำลังเริ่มอ่านอยู่ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ให้ท่านที่จะสามารถอ่านจนจบนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ